ต้นไม้บางไอ้ส้นตีนหมา
สวยไหม
เอออย่างเงี้ยที่ต้องการเลย ใช่เลย
ผมอย่าลืมเฟซโพสใน Facebook
เนี่ยใช่แสงสาดอย่างเงี้ยใช่เลย
ตอนนี้รู้สึกยังไงกันบ้าง
ร้อน
จะตายห่าแล้ว
ร้อนมากเออหูอื้อหูอื้อมากไม่ไหวแล้วออย
ไหนขอดูรูปหน่อย รูป
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
น่า สวยสุดๆเป็นไงล่ะ
นี่นี่นี่
โอ้ยเฮีย
แสงสาด
แสงส่องลงมา
รูปสวย สวยจริงสวยจริง
เออ
ตอนนี้เราอยู่ไหนตอนนี้เราอยู่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ไหนกัน
ตอนนี้เราอยู่
อยู่ลิงเกนสไตน์
ลิกเกนสไตน์
อยู่ในประเทศลิกเตนสไตน์กันนะฮะ
ลิกเกนสไตน์เป็นประเทศที่เล็กมาก
เล็กกว่าเรามีประชากรเท่ากับโรงเรียนเราเลยนะโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหาสองค่ะ
กูจะตายแล้ว
ซึ่งทั้งหมดคือกี่คนคะ
2,000
5,100 ค่ะ
ไอ้
น้อยจริง
น้อยมาก
สุดยอดปะล่ะ
เฮ้ยไอ้รูปนี้ก็สวยเว้ย
เฮ้ยตรงนี้ก็สวยอ่ะ
ถ่าย
โอ้
เฮ้ยมันดูดิมันมีแสงแบบออกมาโอ้โห
ใช่ไงแสง แบบนี้แหละที่เรา
โอ้ยสวยมากเอ้ยไอ้เหี้ยจากกล้องกูสวยมากอ่ะ Oops
จากตากูสวยสุดละ
เฮ้ยมีวัวด้วยถ่ายวัว
ไม่อยู่แล้ว อันนี้ไม่ถ่ายมา
เออนี่ก็สวยถ้าไม่มีอีเนี่ย
ไม่ไอ้เหี้ยเนี่ย
เออ
มันจะ perfect มาก
มันจะมีเสามากั้นความสวยเรา
ใช่ เสากั้นความสุขของเรา
ชอบสีบ้านชอบหลังคาสีมันแบบโอ้โหแบบหน้าต่างแบบแดงก็แดงแบบแดงจริงเฮ้ยไม่เฮ้ยไอ้ปุ่มตรงด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ถ่ายเลยถ่ายเลย
โอ้มันเปลี่ยน
ตื่นเต้นกับบ้านอย่างนี้ด้วยเหรอ
เฮ้ยกูชอบแบบหน้าต่างมันหน้าต่างสีแดงดีมาก
มาแถวบ้านกูเลยเต็มเลย
เอา ไอ้ยาวอีก
เหี้ยเฮ้ยแต่มุมนี้สวยมากทำโปสการ์ดได้เลยอ่ะ
ใช่ไหมโอ้ทำไมไม่มีใครมาถ่ายอย่างเงี้ย กูเอารูปเนี้ยไปขายดีกว่า นี่ถ่ายติดบ้านแล้วต้นไม้
สวิตเซอร์แลนด์มันสวยทุกที่จริงๆนะ
นี่มันลิกเตนสไตน์
ใช่ไหม นั่นไง
มันคืออะไรมันคือสวิตเซอร์แลนด์
ยังไม่หยุดอ่านอีก
เฮ้ยรูปนี้สวยมากเลยผม
รู้ว่าสวย
รู้
เอานั่งไปไกลได้ไหม
เหี้ยกูผิดแล้วนะ
โอ้ยสวยมาก
อยากจะคุยกับมัน
มันไม่หลอกเราเลยเด็กโดน
ไปไกล
เอามานั่งนี่อีกไอ้ไม้
โอ้ย
อื่นไม่นั่งวะ
นี่เป็นที่ของเราเลย
เอออยากฟังภาษาไทยก็เงี้ย
สวยเนี่ยเราอ่ะ
คันเตาเลย
คันหู
มันเกี่ยวไหม
โอ้ยสวยจัง
โอ้ย สวยสวยจนแบบตอนแรกรีบหยิบกล้องมาทำไมอ่ะ ตอนนี้เห็นจนอิ่มแล ถ้ามีสายลมก็นี่ perfect
เฮ้ยแต่มันมืดเร็วเหมือนกันนะ
เฮ้ยมึงรู้ว่ากูอยากเห็นไอ้นั่นอะ ที่มันเป็นแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอะ
บนหัว
สีไอ้ที่มันจะเป็นแสงที่ขอบฟ้าอะ แสงที่ขอบฟ้าที่เป็นสีเขียวขาวๆน้ำเงินน้ำเงินอะ ที่ขอบฟ้าอะ
ที่เป็นออร่าวะ
เออเออเออ
เขาเรียกว่าออร่า
เออเออออร่าอยากเห็นอะเราจะได้เห็นป่ะ
ออร่า ไม่คิดว่าจะได้เห็น
ไม่น่าใช่ไหมต้องอยู่นอร์เดนอร์เวย์ใช่ไหม
ใช่ต้องไป
ไปนอร์เวย์กัน
ไปได้เลย
ปล่อยสวิตช์ให้ครบก่อนนะ
ใช่
กูชอบ plan อะไรที่มันเหี้ยๆอย่างเงี้ย
แล้วก็ไปไม่ได้
ไปได้นี่ไงมาแล้วเรียนทราย เป็นไงล่ะ
ที่ที่พวกแกไปอ่ะ
จะมี ถามหน่อย
เรายังไม่เคยไปสักที่เลย
ถามหน่อยจะมีใครบ้าเหมือนกูบ้างนั่ง plan ลิกเทนสไตน์
โอเคกลับไปแบบจดหมาย ER มาถึง
กลายส้นตีน
นั่งเลยนะ
อะไร
นั่งอะไรมา มาลิเกนไซนะ
นั่ง plan
ไม่มันบอก นั่ง plan มานั่ง plan เองนั่งมาซิงเกิลสไตล์เอง
อ๋อ
อยากอยู่ดีแบบอยากจะมาเมื่อวานมันคิดอยากไปลิงเกนสไตล์มันก็วางแผนพรุ่งนี้มาเลย
ก็นี่ไงไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงก็กูเนี่ย
ใช่ แบบจะมีใครบ้าเท่ากันไหม
มันเกิดขึ้นแล้ว
เห็นไหมว่าเราอยู่ลิกเทนสไตน์นะคะ
นั่งแบบ นี่กูว่าต้องเหยียบแล้วอ่ะ ไม่อยากนั่งด้านข้างอ่ะ